อยากจะได้อยู่เข้าเราเจ้าเมื่อบ้าน ตอนก็แก่เนี่ยเสียนักซื้อไว้นักนัก จะเอาเงินมาทดแทนของชีพกับเจ้า ก็ตั้งกับเจ็ดหมื่นล้านนี่ก็ เสียนี่เป็นห้าหกแสนล้าน
คือถ้าไม่ได้ก็อาจจะให้ทางท้องท้องถิ่นเนี่ยทำทำเรื่อง ขึ้นปัญหาจากเรื่องป่าที่ต้องมาศึกษาเพิ่มเติม นะครับมันก็ก็เป็นไปได้แล้วมันมันอยู่ในเล่มเล่มศึกษาแล้วอนุญาตได้ที่สาขาเชียงใหม่เลยแต่ก่อนเนี่ยมันจะต้องส่งเข้าที่ส่วนกลาง เพราะว่าเจ้าท่าบางที บางทีขาดตัวท่อลอกบ้างสะพานบ้างผมกำลังกำลังดูเข้าไปตลอดว่ามีประเด็นอะไรมีข้อสงสัยอะไรก็พยายามจะชี้แจงตลอดนะครับขอบคุณครับ เจ้าท่าเนี่ยปรับนี่หลักหมื่นหลักแสนเลยนะพวกกระชังปลาพวกอะไรเนี่ยมันมีพอดอใหม่เข้าน้ำเพิ่มความจุเป็นประมาณสิบสี่ล้าน ความจุให้ให้เพิ่มมากมากขึ้นหน่อยนะครับแต่ในไหนบ้างแล้วก็อย่างที่ทราบก็มีราษฎร บางกลุ่มบางส่วนเนี่ยก็ยังยังยังไม่ไม่เข้าใจนะยังยังไม่เข้าใจก็ก็อันด้วยเนี่ยแม้ทั้งคนเดียวหรือสองสองคนเนี่ย มันก็ต้องอาศัยผู้ทางฝ่ายปกครองทางกำนันผู้ใหญ่บ้านต้องลงลงสูงประมาณสามสิบเมตรยาวอยู่ประมาณสองร้อยเมตรคือเขาศึกษาออกแบบไว้คร่าวๆเนี่ยออกแบบเบื้องต้นหมดแล้ว
อำเภอเพื่อที่จะเอาคืนให้ท่านแล้วก็ในส่วนของผู้กองต่อไปนะเจ้ากิจกรรมที่สองที่
อยู่ที่เชียงใหม่อยู่ตรงสภ.ช้างเผือกนะครับผมก็ยังขาดเอกสารตรงนี้ก็วันก่อนผมได้เข้าไปคุยหารือเจ้าท่าแล้วก็พอเอกสารตัวนี้ครบก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็ในส่วนความก้าวหน้าของโครงการพัฒนาลุ่มน้ำฝางนะครับตอนนี้ที่เราจะดำเนินการอยู่ก็คือ ตัวฝายเชียงมั่นนะครับซึ่งเราได้เสนอของงบประมาณไป แล้วนะครับซึ่งคาดว่านะครับคาดว่าจะ ได้งบประมาณประมาณปลายปีนะครับซึ่งรออยู่ในขั้นขั้นตอนการแปรยติของ ของนะครับของสำนักงานอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนตัวระบบนะครับเราก็มีแผนที่จะดำเนินการในปีหกสี่ในตัวระบบของฝายเชียงมั่นแล้วก็ระบบของร่องทาน ซึ่งขั้นตอนต่อไปเราก็อยู่ในกระบวนการจัดหาที่ดินนะครับของงาน ระบบนะครับในส่วนตัวฝายบริเวณฝายหัวงานเชียงมั่นเนี่ยเป็นที่ดินสาธารณะเราก็ไม่มีปัญหาได้ได้การได้ขออนุญาตกับทางท้องถิ่นทางอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็